ฝันที่เป็นจริง จีนปลูกข้าวยักษ์สูง สอง เมตรที่ฉงชิ่งได้สำเร็จ สานฝันเป็นจริงให้กับบิดาแห่งข้าวลูกผสมที่เสียชีวิตไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ต้นข้าวที่สูงขึ้นทำให้น้ำในนาสูงขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้สามารถใช้พื้นที่การทำนาได้อย่างคุ้มค่า ทำให้เลี้ยงปลา เลี้ยงปู และเลี้ยงกุ้ง ควบคู่ไปกับการปลูกข้าวเพิ่มผลผลิตได้อีก สื่อกบธรรมรายงานว่าจีนปลูกข้าวยักษ์สูง สอง เมตรได้สำเร็จ สานฝันที่เป็นจริงให้กับบิดาแห่งข้าวลูกผสม หยวนหลงผิงที่เสียชีวิตไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จีนประสบความสำเร็จในการเพาะปลูกข้าวยักษ์ ซึ่งเติบโตได้มากกว่า สอง เมตร สูงเป็น สอง เท่าของข้าวธรรมดาทั่วไป ซึ่งข้าวสายพันธุ์พิเศษนี้ได้ปลูกในฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน บนพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ซึ่งคาดว่าจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนกันยายนนี้ นายเฉินหยางเพียว ผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาข้าวลูกผสมแห่งชาติของจีนในฉงชิ่ง ได้กล่าวว่า ข้าวขนาดยักษ์ที่ปลูกในหมู่บ้านช้างฮง ในฉงชิ่ง ตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา คาดว่าจะได้ผลผลิตรวมสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย กิโลกรัม ข้าวสายพันธุ์พิเศษนี้มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร ถึง สองจุดสองห้า เมตร ซึ่งสูงกว่าข้าวธรรมดาทั่วไปมาก ข้าวสายพันธุ์พิเศษนี้จะมีก้านข้าวที่แข็งแรงและสูง อีกทั้งยังทนต่อน้ำท่วมขังและดินที่เป็นด่าง นอกจากนี้แล้วยังสามารถนำสารอาหารที่เพียงพอมาสู่พืชที่อยู่ใกล้เคียง และยังเป็นที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดสำหรับสัตว์น้ำและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่จะมาพักพิงอาศัย นาข้าวที่มีข้าวยักษ์นี้จะสามารถกักเก็บน้ำได้ลึกถึง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ทำให้ทุ่งนาเหล่านี้เอื้อต่อการเลี้ยงปลา เลี้ยงปู เลี้ยงกุ้งได้อีกด้วย ตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไป ผู้เชี่ยวชาญหลายพันคนจะดำเนินโครงการนี้ในฉงชิ่งอย่างเต็มรูปแบบต่อไป ชาวเน็ตจีนได้ยกย่องว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความฝันที่เป็นจริงสำหรับหยวนหลงผิง บิดาแห่งข้าวลูกผสมของจีน หลายคนได้โพสต์ในสื่อโซเชียลเพื่อรำลึกถึงหยวน หลังได้อ่านข่าวนี้ว่าความฝันของคุณเป็นจริงแล้ว คุณเห็นไหม โดยหยวนได้กล่าวไว้ว่าความฝันของเขาคือการได้เห็นข้าวเติบโตสูงเท่าข้าวฟ่าง หูของมันจะยาวเท่าไม้กวาด และเมล็ดข้าวจะใหญ่เท่ากับถั่วลิสง และเขากับผู้ช่วยของเขาจะนั่งเพลิดเพลินอยู่กับใต้ต้นข้าวในวันที่อากาศเย็น ทั้งนี้แล้วหยวนหลงผิงเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านข้าวชั้นนำที่เพาะพันธุ์ข้าวลูกผสมที่ให้ผลผลิตสูงสายพันธุ์แรก ซึ่งเขาได้เสียชีวิตลงในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีที่ฉางซาเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา